สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV อีกครั้งนะครับกับตอนที่หกนะครับตอนหมัดพลังดึงดูดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ pixelmon ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับกับแอดมินต้นนะครับ Dimension เจ้าเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
วันนี้เราจะมาดูหมัดพลังดึงดูดในตัวของเจ้าจิงโจ้นะครับแข่งหรือ Kangaskhan นะครับเอามาขึ้นชกกันก่อนเลยดีกว่ามา คู่ชกคู่แรกเป็น ตัวอะไร
มิวทู
มิวทูนะครับเทพประจำเซิร์ฟ มิวทู
ดูที่มิวทูแล้วตก ธนาคารตายไหม
ต่อยจิงโจ้กันเฮ้ยจิงโจ้จะต่อยมิวทูนะครับ อ่ะหมัดพลังดึงดูดเอาลูกต่อยแล้วกันพัว
แค่
ทีเดียวก็ร่วงแล้วครับขออีกทีครับ
ตรง
เพื่อ แสดงให้ดูว่าเราไม่ได้ฟุกนะครับทีเดียวน็อกนะครับเสยคางเข้าไป
แค่
อันนั้นไงเห็นไหม เสยคางทีดังทุยเลยถุยไม่ใช่ละ โอเค คู่ชกตัวต่อไปครับขอดูหน่อยครับ
ผู้ชมตัวไปต่อหกตัวนี้
แต่รู้ว่า จิงโจ้ตัวนี้มันสู้ได้หลายตัวมากครับไม่ใช่แค่มิวทูนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
มา
ตานี่
สตาร์มี่ตามี่คนก็ชอบเล่นกันเยอะนะครับ
เป็นตัวน้ำที่สายที่เร็วมาก
มาขอลอง อืมเร็วมาก
เร็วครับเร็วครับไม่ได้เร็ว
เอาเหรออ๋อตกใจ <laughs> พัวทีเดียวก็
แค่
super effect ร่วงไปอีกตัวหนึ่งนะครับสตาร์มี่ก็ ไม่มีทางสู้ได้นะครับ
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมไป
ไม่ยอมขออีกเฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนร่วง
เอ๊ะแอดมินตกน้ำ
<laughs> มีร่วงมีร่วงต่อยเข้าไปครับ Sucker Punch ร่วงนะครับ
pokemon pokemon แพ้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 
ถุย นี่แน่ ตายตายไปเอาตัวใหม่มาตัวใหม่มา
ตัวใหม่ตัวใหม่
จิงโจ้
นี่ตัวนี้ตัวนึง
ไม่ได้มีสู้ได้แค่นี้ครับสู้ได้หลายตัวมากครับ เราจะมาดูว่า
ถามแล้วต่อไปสายฟ้า
จิงโจ้โหดแค่ไหน สายฟ้า ฟ้าแน่เหรอ ดูขนมันฟูฟู
มันจะเว็บเลยออกมาทางซ้ายก่อน
จอเจียนตัวนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ speed นะครับแต่ว่ายังไงก็โดน หมัดพลังดึงดูดต่อยก่อนอยู่ดีนะครับ
ที่เมื่อกี้โกงกี่ติดขี้ติดขี้
โอ้ไม่ติดคีก็ตายครับ อีกทีดูได้
มามามา
Sucker Punch หัว ล่วงครับ
นอน
ขึ้นชื่อว่าเร็วเร็วที่สุดในเซิร์ฟนะครับ
มีตัวด้วย
เป็นรองแค่อิเล็กโทรสแต่ก็ยังโดนต่อยร่วงนะครับ
ตัวครับตัว
จอด อ่ะ ยังมีอีกเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
มีอีกเหรอมา
เราไม่ยอม
ปามา
นี่แมงไฟ
แมงไฟนะครับ อ่ะหรือแมลงตุ๊ดนะครับคนเขาชอบเรียกกันไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ่ะเรามาดูว่า
จัดการเลย
แมลงตุ๊ดจะสู้เราได้ไหม
อ่ะ
ก็ ทีเดียวครับรอ
โอ้
เป็นไงล่ะ
แพ้แล้วแพ้แล้วยอมยอมยอม
<laughs> ยอมใช่ไหม
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว ยอมแล้วแล้วไงต่อวะ
ไปเราไป
หมดแล้วเหรอ
หาดูด้วยกันเก็บกันดีกว่าไม่เอาไม่หมดแล้วหมดแล้วไม่สู้แล้ว
ฮะดู ดู ทีนี้น่ะเราจะมาดู status ของเจ้า Kangaskhan กันก่อนนะครับ ไอตัวเนี้ย มัน status เท่าไหร่นะครับ กดคลิก อ่า status นะครับ status จะเห็นว่า Attack ถึง สามร้อยสิบแปด นะครับ สามารถต่อยพวกเมื่อกี้ล้มได้ในหมัดเดียวนะครับ ของที่ใส่เมื่อกี้ก็จะมี ก็จะมีนะครับ เนี่ยผ้าพันคอนะครับ บราเซอร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีเสียงเรียก
เสียงเรียกจากสวรรค์เหรอครับ
โอเค กลับเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาดูว่าเจ้า Kangaskhan เนี้ยมีค่าพลังอะไรยังไงมาดูตรงนี้นะครับ Kangaskhan เฮ้ย นี่ดูในเว็บไม่ได้นี่หว่าลืมไป ดูในเกมเลยแล้วกัน คลิกขวานะครับ move ครับ ท่าที่ผมใส่เข้าไปก็คือ Sucker Punch นะครับ ใช้ได้ห้าที พลังโจมตี แปดสิบ นะครับ แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือท่าทีเด็ดท่าเดียวที่สมควรต้องมีนะครับ ท่าอื่นยังไงก็ได้ครับ แต่ท่านี้ต้องมี เรามาดูวิธีการเก็บกัน เดี๋ยวจะเก็บให้ดูตั้งแต่เลเวล สี่สิบแปด นะครับ อ่ะ
มาเก็บด้วยเก็บด้วย
อันนี้คือเสกมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เลเวล สี่สิบแปด ตัวนี้
เอ๊ะหายหาย
ยังไม่ได้เก็บ อี วี ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย แต่ว่า
มาโชว์โชว์โชว์
ไหน อะไรโชว์อะไร
นี่
นี่ โอ้โห ตัวเราเล็กกว่าเยอะเลยว่ะ
อันนี้ตัวธรรมดา
อ่ะ
ไหน S S ไหน
ที่
S
นี่ S
โอ้ตัวเล็กกว่าเยอะ
ตัวเล็กกว่าเยอะ แต่ลูกเรา ลูกเราก็เล็กกว่านี่หว่า <laughs> อ่ะ ทีนี้เอามาดูก่อนว่า อ่า status เท่าไหร่ดีถึงจะ Attack ทะลุนะครับ ก็คือ Kangaskhan ตัวเนี้ย Attack ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ถึงจะ ถึงจะได้ค่า Attack ของ Kangaskhan ที่เก็บ อี วี ตันแล้วจะ Attack ทะลุนะครับ ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ไม่ว่านิสัยอะไรก็ได้ครับ แต่ขอให้ Attack หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็พอ Attack จะทะลุแน่นอน ทะลุยังไงเดี๋ยวมาดู เพราะว่าสูงสุดของ Kangaskhan อ่า เดี๋ยวผ่อนเสียงเพลงก่อน เพลงรู้สึกจะดังไปอีกแล้ว โอเค Kangaskhan เนี่ย Attack สูงสุดจะได้ สามหนึ่งเจ็ด ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า สามหนึ่งเจ็ด แต่ว่าถ้าเราได้ Attack ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ เราจะได้ สามหนึ่งแปด นะครับ ซึ่งทะลุ ถือว่าตีแรงกว่าปกติมากนะครับ ไป เราไปเก็บ อี วี กัน พาไปหน่อย พาไปหน่อย
ได้ครับ
พาไปหน่อย
นิดนึงนะเข้าห้องดี
เก็บ อี วี เก็บ อี วี อีวี
ชุบ
ชึบมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
ตอนนี้เราอยากได้เครื่องประดับ ชื่ออะไรวะ power อะไรอะ
สีแดงครับสีแดงสีแดง
สีแดงใช่ไหม
power pressure ครับ
power สีแดง สีแดงใช้เก็บอะไรนะ ลืมแล้ว
Attack ครับ
อ่ะ คลิกขวาใส่ให้มันเลย โอเค เก็บ attack นะครับ ปักปัก
อืม
โอเค เราจะเก็บ attack กันนะครับ ดูนะครับ attack เอ่อ status attack ร้อยยี่สิบสอง เก็บ อี วี โชว์กันเห็นเห็นเลยนะครับ ใช้ท่าอะไรดีวะ แมทเมกะพันแล้วกัน ตายไหมหัวโอ้โห เบามาก
มีมีเอาเลนติดมาก็เอาเลนเลยครับผมผม
เออ แล้วท่านี้ล่ะ แรงไหม เฮ้ย ไม่เข้าเลยเหรอ ชิปอเวล่ะ อ้าว เราตายก่อนสวยแล้ว
ตายไปแล้วนะ
<laughs> ช็อกเลย สู้ไม่ได้แป๊บหนึ่ง ชิปอเว โอ้โห ไอชิปอเวก็เบา เล้งล่ะ ขอสักท่าที่ตีแรงๆสิ เออสงสัยมีท่านี้แหละ เมกาพันนี่แหละแรงสุดละ อืม สงสัยต้องใช้ Mega Punch เก็บ อี วี ไปซะก่อน อึ๊บ โอเค ได้ละ ร้อยยี่สิบสอง ขึ้นเป็น ร้อยยี่สิบสาม แล้ว ขอฮิว แล้วก็เก็บต่อ เราจะเก็บอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ รีได้ไหม รีนะ <laughs> อ้า ทำไมโดนทีเดียว เออ สู้ไม่ได้ พระเจ้าช็อต Mega Punch ตอนนี้ที่สู้ไม่ได้เพราะว่าเราเลเวลสี่สิบแปด เขาเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็พอสูสีกัน ชนะบ้างแพ้บ้างเรื่องธรรมดา
ใช่หรอ ใช่ตัวพี่นัทไม่เก่งเนาะ
อะไรอะโดนตบจะตายแล้วเออเกือบ
ผมผมเก็บมาได้หลายตัวนะพี่นัท
พี่เพิ่งได้สองตัวเองเฮ้ย
ผมมีเอาเล้งติดมาไง
เออว่ะ มันทีเดียวตายใช่ไหม
ไม่ได้ตายครับสามที แต่ผมเริ่มยิงบ่อยไง
กดง่ายเลย <laughs> ไม่ของพี่บางทีก็สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้สองทีแล้วเนี่ย
เอ๊ะมาแล้ว Sucker Punch
อัพเหรอ
อัพแล้วครับ
อืม อัพด้วย เลเวลสี่สิบเก้าแล้ว Sucker Punch มาแล้วครับ แทนเบลอะไรดี ท่านี้แล้วกันโจมตีแค่ยี่สิบ อืม โอเค ตอนนี้เราได้ Sucker Punch มาแล้วครับท่าทีเด็ด
ต่อไปก็เก็บง่ายครับ
Sucker Punch จะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายครับบ้า
ต่อยไปดู พัวโอ้โห Sucker Punch ก็เบา เบากว่าท่านั้นอีก ไม่เอา ใช้ท่าเดิมดีกว่า ตอนนี้มันยังเบาอยู่ครับ เพราะว่า Attack ยังน้อยอยู่ อดทนไว้ อดทนไว้
อดทนแบบซัปเปอร์ ไอ้ยไม่ใช่สิ
ไอตัวอะไรในในวองโกเล่
เออมันชื่ออะไรวะ
ไอตัวตัวที่เป็นวัวไม่รู้ตัวอะไรจำชื่อไม่ได้
นั่นสิมันชื่ออะไร
อดทนไว้
แลมโบ้แลมโบ้
เออแลมโบ้ ปืนคะ
ต้องอดทนแบบคุณแลมโบ้
ปืน ปืนสหัสวรรษใช่ไหม หรือปืนทศวรรษวะ ห้าสิบแล้ว โอเค
โอ้ยโดนที่ตีแตก
เราจะตามติดอี วี Attack ไว้นะครับหนึ่งสามหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะตีเก็บ อี วี ตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วอย่าไปตีเก็บตัวอื่นนะครับไม่งั้น อี วี มันจะไหลไปทางอื่นเราต้องตีเก็บแต่ Attack ไว้ ตัวที่ให้ค่า
มาใช้ความกัน
Attack เท่านั้น อืม Critical Hit ฮิวเดี๋ยวแพ้ อ่ะ
มาแข่งกันที่ไหนใครจะตอนก่อนกัน
อืม ต่อยต่อย อืม ตาย ยังไม่ตันยังไม่ตัน สู้ต่อไป มิดไม่ ใช้เวลานานแค่ไหนวะเนี่ย
เออเราต้องต่อครับพี่ต้องทำใจ
มิดบ่อยจังวะ
ดีที่ได้ต้น พี่แน่ใช้ skill อะไรครับ
พี่รู้แล้วว่าพี่ต้องทำยังไงให้มันเร็วๆ
ทำไงครับ
ยัด candy ก่อนครับ แล้วค่อยมาเก็บ อี วี ทีหลัง คิดว่าถูกไหม
แล้วแล้วทำไง
มันจะได้ต่อยทีเดียวไง โอเค เราจะเตรียม เราจะทำการยัด candy ก่อนนะครับ เพื่อที่
แล้วผมอยากด้วย
ความเร็ว เน้นเร็วไปก่อน ให้มันได้เอาเลงมาดีกว่า
ทำไมเอาเลี้ยงผมกี่ตัว
เรโวโซโอเค แทนท่านี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู
ตอนนี้เรายัด candy ไว้ก่อนนะครับ candy ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ อี วี นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ นี่คือการเก็บเลเวลธรรมดา แต่ขอให้เก็บ อี วี ตันก่อนนะครับ ค่อยไปเก็บเลเวล ไปเรื่อยๆ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เฮ้ย รู้สึกว่าไม่ได้เอาเลงว่ะ มันผ่าน
เอาเลี้ยงมันก่อนเราครับ
เออ มันก่อนว่ะ ชิบหายละ ตัวนี้ไม่มีเอาเลง ไม่เป็นไรครับ ทีเด็ดมันอยู่แค่
แต่ก็ทัน
Sucker Punch อืม โอเค เลเวลร้อยเรียบร้อย โยนทิ้ง
เอ๊ะ เอาเรื่องไม่ได้เอาเลยเหรอ
แล้วเราก็
ก็ดู
ต่อยตบต่อนะครับ Sucker Punch ใหม่ดิ
เอาเรื่องมันได้ตอนสี่สิบหกนะพี่นัท
อ๋อเหรอพี่พลาดเอง ไม่เป็นไร โอเค ฮิว ต่อยทีเดียวตายแล้วเก็บ อี วี ง่ายแล้วทีนี้ ไม่รู้แหละ อืม อืม ต่อยแบบต่อเนื่องครับ อืม แอทแทกเราต้องได้สามหนึ่งแปดนะครับ อี วี ตัน ตอนนี้สองเจ็ดหนึ่งแล้ว หนทางยังอีกยาวไกลครับ
เก็บด้วย
ตึดึง ตึง ตึดึง ไม่ให้
แง่
แย่งเขาเหรอ
แง่
<laughs> แย่งเหรอ แย่งเหรอ แย่ง
เก็บให้ได้ก่อน
แย่งเหรอ แย่งเหรอ
เก็บให้เสร็จก่อนพี่นัท
อืม หัว นี่นะครับ การใช้ candy เมื่อกี้ไม่มี ไม่มีผลนะครับ คือเราเก็บ อี วี ให้ตันก่อนนะครับ แล้วก็ ไป สู้กับตัวอะไรก็ได้ครับ เราก็จะได้ผลเท่ากันครับ ตึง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  ตอนนี้ Attack อยู่ที่ สองแปดเจ็ด แล้ว ใกล้สามร้อยแล้ว ตึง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  Sucker Punch หมัดพลังดึงดูด Sucker แปลว่าดึงดูดนะครับ ปลาซักเกอร์ ปลาดูด <laughs> รู้จักไหม
ไปดู
ต้นรู้จักปลาซักเกอร์ไหมต้น
รู้จักครับ
<laughs> ปลาดูด ดูดเศษอะไรนะ พวกเศษอาหารใช่ไหม
เดี๋ยวจะไข่น้ำ
เออ เอาเหรอ <laughs> หัว ชอบมีพายกระซิบเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่แล้วต้น
เออไม่รู้ครับดูก่อน
ไอ้เนี่ยเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ Attack อยู่ที่สามร้อยแล้วนะครับ
สองร้อยเก้าสองเอง
อีกสิบ อีกสิบแปดแต้มก็ตันแล้ว ปกติจะตันที่สิบเจ็ดนะครับ แต่ประเด็นคือตัวนี้มันทะลุแน่นอนนะครับ ถ้าเก็บตามผมมา ถ้าจับได้ตัวนี้นะ จับได้ตัวที่ Attack หนึ่งสองสองเนี่ย หนึ่งศูนย์สอง สองสองตอนเลเวลสี่สิบแปดใช่ไหม ถ้าได้ตัวนี้มาทะลุแน่นอนครับ
สี่แปดครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่มั่วนะ นี่สามศูนย์หกละ ใกล้ละใกล้ละ ต้นตันยัง
ยังครับผมช้ากว่าพี่นัท
อืม เอ้ยแย่งเหรอ ตัวไหนวะเนี่ยเออ
โอ้ยโดนแย่ง
อืม อืม อ่าไม่โดนมันวิ่งหนีว่ะ
ดีกว่าขึ้นไปเก็บ
หัว ตอนนี้
หนีแล้วหนีแล้วหนี
สามหนึ่งสองแล้ว ตันแล้วเหรอ
ยังขึ้นมาเก็บข้างบนขึ้นมาเก็บข้างล่าง
สรุปขึ้นหรือลงวะ
ลง
ขึ้นหรือลงวะ
ลงลงลง
<laughs> ขึ้นไปเก็บข้างล่างนี่งงไปเลย ตอนนี้สามหนึ่งห้าแล้วนะครับ อีกสามแต้ม เก็บไปเรื่อยๆ เรามีความพยายามพอ สามหนึ่งห้า เมื่อกี้สามหนึ่งหก ตัวนี้สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ตัวสุดท้ายสามหนึ่งแปดแน่นอน หัว นั่นไงครับสามหนึ่งแปด Attack ทะลุจริงๆด้วยนะครับ ก็คือจิงโจ้สามารถมี Attack ได้สามหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ตัวนี้สามหนึ่งแปด แสดงว่าโหดกว่าเดิม แล้วทีนี้ เราอยากเก็บค่าอะไรก็ตามใจเลยครับ เพราะว่าเน้นที่ Attack อยู่แล้ว เราจะเก็บ เอช พี เพื่อให้ถึกขึ้น เอ้ย เพื่อให้เลือดเยอะขึ้น หรือว่าจะเก็บ Def เพื่อให้ป้องกันสูงขึ้น หรือว่า เอส พี Def เอาไว้กันธาตุ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเก็บไม่ Def Defense นะครับ หรือไม่ก็ เอช พี นะครับ เพราะว่าจิงโจ้จะแพ้ตัวที่ โจมตีเป็นธาตุ Fighting นะครับ
ตามแล้ว
อืม ตันแล้วใช่ไหม เก็บแค่ Attack
ใช่แล้วครับ
อ่ะ เก็บ Attack กับ เอช พี ดีกว่า เอช พี หรือ Def ดีวะ Def ดีกว่า
อ่ะพี่นัท พี่เอาเรียบร้อย
อืม เอา Def ดีกว่า
งั้นผมเอา เอช พี
เคยลอง เคยลองเก็บ เอช พี แล้ว คราวนี้ลองเก็บ Def ดีกว่า มัน
เก็บด้วย
ต่างกันไม่ค่อยเท่าไหร่ ใส่ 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 power สีอะไรนะ
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาลใช่ไหม ป้องกันนะนะ
ได้แล้ว
อ่า ป้องกันใส่สีน้ำตาลนะครับ นี่ คลิกขวาไปเลย อันนี้มันก็ใส่สีน้ำตาลเรียบร้อย ก็มาเก็บ อันนี้ป้องกันอยู่ที่ อ่า หนึ่งเก้าสามนะครับ Sucker Punch ชิบหายแล้วคลิกไม่โดน ค้างเหรอ
โอ้ ทำไม defense พี่นัทเยอะกว่าผมอีก
ทำไมอ่ะ
defense เพราะผมแค่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเอง
อืม อ๋อ Sucker Punch หมดชิบหายไม่ได้ค้าง <laughs> Sucker Punch หมด ตก
ก็ไม่น่ารอ
ตกใจทำไมคลิกไม่ได้วะ ค้างหรือเปล่าวะ
แล้วก็พัน
ไม่ใช่ ท่าหมดครับ เมื่อกี้ศูนย์ ศูนย์ทับห้าท่าหมด
แล้วก็พันมันตายเหรอพี่นัท
ไม่รู้ครับ
มันธาตุเหล็กนะ
ไม่รู้ครับ
อาร์คลอนมันเหล็กนะพี่นัท
ต้องลอง ต้องลองครับ เหล็กต่อยเข้าหรือเปล่า ครูว่าโอไม่เข้าจริงด้วย
ก็บอกอยู่
Reversal แล้วกัน
ดินโซก็ไม่ตายครับ
ทะลึ่ง Protect อีก ไอ้ อื้อ นี่แหละ หงายเงือบเลย โอเค defense พี่ สาม หนึ่งเก้าหกแล้ว ตอนนี้
ผมหนึ่งแปดห้าเองครับ
ไฟต่อ พอการเก็บ อี วี ครั้งนี้เสร็จสิ้นนะครับ เราจะได้จิงโจ้เทพๆมาหนึ่งตัว
เสร็จแล้วก็เสร็จผม
ฮะ จะขโมยเหรอ
ไม่ขโมย
อือ Reversal สองทีน่าจะตายครับ เพราะว่า มันเป็นท่า normal ใช่ไหมไอตัวเนี้ยอาร์คลอนเนี่ย เฮ้ย หรือท่าอะไรวะ
อาร์คลอนธาตุเหล็กครับ
ท่าเหล็กเหรอทำไมแพ้ fighting วะ นะ มัน Protect แล้ว
มันเวลดูเวลมันก่อนครับพี่นัท
Reversal super effect ไง มันขึ้น super effect นะ แสดงว่ามันแพ้ธาตุ แพ้ fighting โอ้ Reversal super effect Reversal พัวหายไปแล้ว ก็เก็บพอหอมปากหอมคอแล้วกัน สองศูนย์สาม มา ไฟกันเลยดีกว่า
ไฟกับใครครับ
ขอ กับต้นอ่ะ ขอสี่ตัวแรกครับ
สี่ตัวแรกเมื่อกี้เหรอครับ
สี่ตัวแรกที่ไฟกับจิงโจ้ที่พี่เตรียมไว้เมื่อกี้ เอาให้เห็นชัดๆเลยว่า จิงโจ้เก็บใหม่ก็สามารถล้มสี่ตัวนั้นได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวกลับก่อน
มามามา เจอกันที่เดิมที่เดิมครับ เดี๋ยวขอยัดของเพิ่มความแรงของ Sucker Punch หน่อยนะครับ ซึ่งของเพิ่มความแรงก็คือ Choice อันนี้นะครับ Choice Band นะครับ
ไปแบบ
เพิ่มความแรงได้จริง อืม แต่ข้อเสียของ Choice Band นะครับ ก็คือ เวลาใช้แล้วจะเปลี่ยนท่าไม่ได้นะครับ อืม ใช้ท่าไหนแล้วใช้ท่านั้นครับ
พี่นัทระวังงูข้างหลัง
อืม อะไรวะ
ผมกลับพี่นัทซ้ายน่ะ
เค
มารัวๆเลย
ยัดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เพิ่งเก็บมาใหม่สดๆนะครับ สู้กับเมลทูใหม่ดู Fighting Sucker Punch
แอะนอน
พัว นั่นไงครับ นี่เพิ่งเก็บมาสดๆ
เฮ้ย
อ้าว ชิบหาย ผู้ร่วมแคส
กดผิดกดผิด
ผู้ร่วมแคสไปไหนแล้ว ผู้ร่วมแคสไปไหนแล้ว
กลับมาสเปา
อ่ะ
กลับมาสเปา
รอรอ
ตัวการเตรียมตัว
อ่ะรอรอรอ
เอออ่ะก็ตัวนี้ ไปโลก
โอเค มาเจอจอเจียนใหม่อีกทีนะครับ อืม ปาไป Sucker Punch พัวทีเดียวก็ล่วงครับ เห็นได้ชัดครับว่า เก็บแบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว เก็บ Attack ที่เหลือตามใจครับ ชอบ Def ก็ ป้องกันไป ถ้าชอบ เอช พี ก็ อัพเลือดไป ตามใจ
มา
ปามาดิ เฮ้ย จะปาโดนไหมเนี่ย อายุเฉย ไม่ทันละ
ก็ปลาดาวไงไม่ได้ปลาโดนที่ไหน
ถุย นี่ถุยให้ชัดเจน อืมเรียบร้อยครับ
โอ้ย
ขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัว
ตัวแมงไฟ นี่มันเป็นแมงไฟโอ้ยโอ้ยตกน้ำ
ตกน้ำ เอาไฟไปตกน้ำ เดี๋ยวพลังลดนะเว้ย <laughs> อืม แมงไฟเหรอ แมงไฟต่อยหน้าหงายครับ หมัดพลังดึงดูด เรียบร้อยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จิงโจ้ก็
ไปครับไม่ไม่ยอมผมไม่ยอม
ฮะ มีไม่ยอมด้วย
ไม่ยอม
มีตัวอะไรอีกเนี่ย
ไม่ยอม มาตัวนี้
เออว่ะ
เลย มานี่เลย
อ๋อนี่
ไอ้ผมต่อยคืนเดี๋ยวนี้
เออเออเรา เรา
พี่แดนหาย
<laughs> กลับมาแล้ว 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 เมื่อกี้พิมพ์ผิดนะครับ
พี่แดนไปไหน
อ่ะ มากลับมาแล้ว โอเค Kangaskhan ก็จิงโจ้นะครับ มีจุด จุดเด่นก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน ก็คือแพ้ธาตุ fighting อย่างแรง ไอตัวนี้ก็เป็น fighting อีกตัวหนึ่งที่ ล้มจิงโจ้ได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูกันว่าจิงโจ้มันแพ้ แพ้จริงเปล่า มันจิงโจ้ไม่ เทพไม่ใช่เหรอวะ แต่มาแพ้ตัวตัวเล็กๆแค่นั้นได้ไง มาดู
มันต้องลองครับเล็กพริกขี้หนู
Sucker Punch ลองดูครับ หัวเข้าครึ่งหลอดครับ แต่ว่าเขาสวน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 ทีเดียวถึงกับล่วงนะครับ ตายแล้ว ขออีกที
ได้แล้วมาจับมา
ขออีกที เมื่อกี้ใช้ Sucker Punch ไม่เข้าเว้ย ขอท่าใหม่แล้วกัน
มาท่าอื่นมาเลย
Reversal ธาตุ fighting ลองดู
ไปจริงเหรอ ที่เร็วกว่าแล้วครับ
อ่า close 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 combat ไปเรียบร้อยครับ เอ่อจิงโจ้เป็นตัวที่ speed น้อยนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช้ Sucker Punch ก็คือจะได้ตีทีหลังชาวบ้าน ก็โดนสวนเข้าไป
ลองตัวอื่นไหม
อ่ะ ขออีก ขออีกตัวมา มา อีกอีกตัวที่ชนะจิงโจ้ได้สบายๆ
มา
ตัวอะไรครับ ตามมา
แมกกาโซนครับตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นครับ
แมกนาโซน อ่า ตัวนี้คนไม่ค่อยชอบเล่นกันนะครับ แต่ว่ามาดูว่าแอดมินต้นเขาเล่นได้เทพขนาดไหน กด ปั๊บ Sucker Punch นี่โจมตีเหล็กเข้าเบาครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ท่าอื่นดู Fighting แล้วกัน พัวโอ้โห
จะเกลียดผมทำไมครับ
super effect นะครับเนี่ย super effect <laughs> ขอย้ำ
จะเกลียดผมทำไมครับ
ขอย้ำเมื่อกี้ super effect แล้ว แต่
ให้ลองอีกรอบ
แต่ เอ่อ เมื่อกี้ super effect นะ ทำไมเข้าแค่นั้น แมกนีโซนเป็นตัวที่ถึก ถึกมาก เนี่ย โจมตีนะครับ ขึ้น super effect ด้วย แต่ว่าเขา Flash Cannon อัดหน้าทีเดียว ถึงกับหงาย
จะบอกแฟกนอนเบากว่าทันเดอร์บัตทันเดอร์โบเลยนะครับ
ถึงกับหงายครับ เอาเป็นว่าจิงโจ้ก็เก่งสำหรับหลายๆตัว แต่ก็แพ้ทางสำหรับหลายๆตัวเช่นกันครับ ไม่มีตัวอะไรที่เทพที่สุดนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับตอนหน้าเราจะมา cast ตัวใหม่นะครับ ขอให้ติดตามในช่อง Nutsu GamerTV ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ